กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย ล็อกบ่ทางนี้ เออ
ไหน ตบมือก่อนลูก ตบมือก่อน
แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังหุงข้าวถ้วยมาให้ยายเนาะ เมื่อวานนี่เพิ่นกินเบิดบักหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็สิกินหลายอีกคือเก่าหั้นแหละเนาะ เป็นอายตรวจๆ ป้าลุง หุงข้าวถ้วยมาให้เพิ่นกินเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังนอน จักหน่อยจั่งสิปลุกเพิ่นลุกกินก็ได้ ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ มักบรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง หนาวโพดโพ เพิ่นหากะนอนเนาะ จักหน่อยจั่งสิปลุกเพิ่นลุกกิน มันอุ่นๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง มันก็สิกินหลายแน่ ล่าออกไปไหมลูก ล่าเอ้ย
แต่ว่าจะพาเขาเจ้าละ
คือบ่เห็นบ่
เราไป เอาไปฝากแต่นั้นได้
ไปแล้วคือบ่ฮ้อง แต่เก่าเราคือฮ้อง
แล้วก็ย่างมาเฮือน
บ่ แต่เก่าของเฮาอาเทือนเนาะ เราสิคิดว่าคนบ่อยู่นะ
เออ เราก็บ่ฮ้อง
แม่
แล้วก็นี่เราก็ย่างเข้าไป เออ แนมเข้าไป
เราแนมอยู่
เออ เพราะเฮาก็เปิดประตูไปเห็น
เจ้าคือบ่ฮ้องเฮาซะ
เอา เฮาก็ว่าจะผากก่อนเฮา ในหมู่ว่าตื่นเช้า
เช้า
เฮาก็เขาเฮา
ตื่นเช้าหากันรอไว้แล้วเขาเจ้าไปป่าพี่น้องเอ้ย
ตอนเที่ยงก็ได้
รอไว้แล้ว สมพอกสมพักอีหยังก็ได้
ตอนเที่ยงฝาก
ใส่ตู้ไว้เนาะ เดี๋ยวมันส้มโพด คันเฮาบ่อยู่เฮาก็สิผากเจ้าหั่นแหละ
อยู่ก็พาเขาอยู่ก็ไปพาแม่สิลงเอง ไปพากันนั่นแหละ ถ้านั้นก็บ่มีหยังพาเขา
เพิ่นกินเมื่อวานน่ะเบิดบักหลายๆ นะพี่น้องเอ้ย กินข้าวนะ เฮาหุงข้าวถ้วยมาให้เพิ่นเนาะ แม่ยายจื้นเป็นคนบอกว่า เอ้ย หุงข้าวถ้วยนะมาให้เรากิน ต้มข้าวนั่นมันบ่มีวิตามินเพิ่นว่า ต้องหุงข้าวถ้วย หุงข้าวเจ้าเพิ่นว่า เฮาก็เลยหุงมาให้เพิ่นกินพี่น้อง กินเบิดหลายเติบเมื่อวาน มื้อนี้ก็พังเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้หุงมาให้กิน บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหลายบ่เนาะ ก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังนอนอยู่ ก็ยังบ่อยากปลุกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวก็ยังฮ้อนแน่เนาะ ก็ยังบ่อยากปลุกเพิ่นปานใด บรรยากาศยามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าสิได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ ก็ถ้าลุ้นถ้าชมกันนั่นแหละพี่น้อง ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปทางใดมื้อนี้ เขาคนเจ็บคนป่วยนะ เที่ยวออก เปลี่ยนกันออกกันเข้าอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ไคแน่เนาะ เมื่อคืนนี่เนาะ บ่ได้ยินเสียงคางปานใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เพิ่นเว้า ป้า เพิ่นเว้ารอบเดิกๆ เพิ่นว่า ข้าวมันสิอยู่ท้องแน่เนาะ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าได้เมื่อคืน เฮาก็ลุกมานั่งสมาธิเอาเพิ่น เพิ่นว่า สัตโตสมาธิเอานะไคแน่ เพิ่นลุกมานั่งสมาธิเอาเพิ่นอยู่ในเตียง เพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นเห็นเฮานั่ง
แต่เราเว้าชัดๆ เลย
สมัครน้ำ สมัครน้ำบ่แม่
เพียงกินน้ำ กินน้ำบ่
สมัครน้ำพี่น้องเอ้ย กินข้าวเนาะจักหน่อยเนาะ มันสิเย็นได้นี่ยาย หุงข้าวถ้วยไว้แล้วได้มื้อนี้นะ
กินได้ได้เด้อแม่
ฮะ
กินเลย
กินเลยบ่ ฮะ
เอาข้าวให้แม่กินด้วย
โดย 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 โดย
นี่เด้ เตรียมมาแล้วแม่
เบิ่ง เบิ่ง
เอาให้แม่กิ๊กป้อนเด้อ
ให้ป้าป้อนหรือให้เฮาป้อน
แม่กิ๊กเราสิถ่ายคลิป ให้แม่กิ๊กป้อนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอายาให้กิน เออ ไป
อีนี่ว่าซั่น อีนี่ อีนี่ แต่อยากหัวเนาะพี่น้อง โพดโพ อีนี่โลด โอ้ โทษ ขอโทษขอทีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้กินแล้วเหรอ
โดย โดย สิเอาให้กินเดี๋ยวนี้แหละยาย ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขากล้อง โดย โดย สิเอาให้กินเดี๋ยวนี้แหละยาย
ไว้ว่าซั่น อ้าปากรอเลย
รอแล้ว
เออ อ้าปากรอเลย
ว้าย
ค่อยๆ แม่ อำแล้วเด้อ ฮ้อนแฮงแล้ว
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ยาย เอาน้ำใส่ด้วยหน่อยหนึ่ง
ก่อนเขาลูกเด้อ เตรียมให้
ไปย่างนะจ๊ะ
อีหยอง อีหยอง สอนั่นเบิ่ง
มา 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 มา
เป็นไรยาย แซ่บบ่ อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง เออ แม่น้องแก้มบุ๋มหุงข้าวถ้วยให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย หุงข้าวถ้วยให้ยายกิน แซ่บได้ยายเอ้ย หุงข้าวถ้วยนี่เนาะ หอมได้ เมื่อวานนี่เจ้ากินเบิดหลายหลาย เมื่อวาน เมื่อคืนนี่เจ้าเป็นอะไรท้องโอเคบ่ ฮะ กินข้าวหลายแล้วไคแน่เนาะ สิบ่ปานใดหว่า
ตักแต่เฮิงเลยตัก เป็นพริกแต่ตัก
โอกเอก โอกเอก
เฮ็ดหยังนอนเว้นน่ะ เก่งเก่งอยู่ เฮ็ดหยัง
โอกเอก โอกเอกเลยนะจ้า อ่ะ
ว่าแต่เถียงปับปับปับ มีตีปากจักบาทนะ นี่คือบ่ได้เถียง
กิน กิน
นี่นะนี่นะลูกมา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 
ถ้วยข้าวก็ถ้วยบากใหญ่เลยพี่น้องมันห่อนเลยเอาเสือน้องแก้มบุ๋มจับมาเนาะ ตอนนี้กำลัง
เนี่ย
ป้อนเพิ่นเนาะ กินได้อะมัมอีกมัมมัม
นี่
ปกไว้ในแขนนี่นะ กินน้ำเนาะ กินละลายเจ้าสิมีแห้งกินคันกินหลายน่ะจักหามื้อเจ้าก็ได้แห้งแล้ว ล่ะเอ้ย
มามา
ประมาณยังล่ะ
เอามา
มึงยายก็กินนะลูกแข่งก็ยายไว้ที่มันก่อนกัน
ได้อะ อัพอัพ
คนหัวขี้ข้าน
กินสมงหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวนี้สิป้อนนี่นั่งอยู่นี่เนาะ แนมกินน่ะ
มา
คนมาเป่า
พี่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 ไอเกมมายัง
น้องน้อง
ไปเอาไปหาแจ้งเอาอย่างมาหน่อยไปไป
แต่งยังไม่หายนะลูก
มามาหมูเนาะ
หืม บ่ได้เปื้อนดอก เออ กินรส เอาลองไว้อยู่ เอากระดาษเช็ดสูลองไว้อยู่กินรส เก่งเด้อยายนะว่าเนี่ยเรากินโอ้ยหลายเติบเด้อเราเก่งเด้อเราอยากหันแห้งเราอยากให้ พาอย่างออกหน้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ล่ะก็เป็นอะไรยายคือว่าสมอยเนาะเจ้าเจ็บอยู่คืนนี่ เออ เรามาเป่าให้เจ้าเจ้าหูเมื่อยอยู่บ่ เออ ตอนนั้นแหละยังว่า
ทางไม่
แต่ว่ามีคนเป่าให้นำพี่น้องเอ้ย
กำลังเติมน้
ได้อะ เออ ก็สิมีแห้งแน่พี่น้องเอ้ย คันเพิ่นกินหลายกันเนาะ สิหันแห้งย่างออกหน้าแล้วนี่นะ
อ๋อ
เฮ้ย เยอะอีกบ่โอ้น้ำบ่
อย่าลงมาเล่นนะ
โอ้ยข้าวตายจนถามกินพี่น้องเอ้ย แบบนี้เขาก็อยากป้อนอยู่ดอกใหญ่ เออ แซ่บกินกิน
กินข้าวซ้าย
ถามกินข้าวอีกป้อนน้ำกันจนบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้โหยายกินกิน คันกินเฮาก็สิมีแฮงใจแน่เนาะลูกเต้าก็ได้
จะค่ำละ
หลายเติบไปหลายถามกินได้บางใดนี่ก็ได้
แพงคือบอกอันน่ะมันลายไปน่าสิแบ่งไว้กินกลางเว็นมันบ่ต้องไปเฮ็ดหลายเทื่อ
โอ้ย
แห้งนั้นมันก็แห้งอันนั้นเด้ มันแห้งย่างมันแห้งออก
เนาะ
อืม
ก็อย่ามาเฮาก็อุ่นไว้เฮาก็ได้
อืม
อุ่นเอาก็ได้เนาะ
อืมได้
ตอนกลางเว็น
เบิ่งปากกานี่มันแท้ๆได้เบิ่งหา
อ่ะอ่ะ
ดื้อนี่ดื้อลายนี่เบิ่งกินก็กินกินบ่ได้ออกกินให้หมดนะกินก่อนบ่มีหายดอก
มาอีกมาอีกมามาอีกมาอีก
ป้อนข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้อัพ เออ กินหลายอันนี้ก็ไข่แน่ใหญ่
เอาใช้ใช้ใช้มาเร็วมาดูมานี่มา
ข้าวกิน
มานี่มา
อืม
มานี่มา
กินแล้วก็เศร้าเมื่อยนำเศร้าเมื่อยแล้วก็กินอีก เนาะ กินข้าวเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
อ่ะเออ กินป้อนสมงหนึ่งก็ได้คะแนนกินน่ะ
รอ
เฮ้อ
รอเออรอ
อยากกินน้ำบ่ฮะโอเคจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็จะดำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุงไว้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมแม่น้องแก้มบุ๋มสบายดี